เมื่อใดเธอนั้น
นี่แหละ
ใจว่าให้เศร้า
ดีปะ
หัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็เจ้ามา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ โอฮะโอ ฮะโอฮะโอ โอ้ยใจนี่น้อ
ตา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 
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็เจ้ามา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหล
ตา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 
ี บ่แม่นใจบ่มักดีแต่ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ใจบ่มักดี
ตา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 
แต่ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ กูไม่รู้กูจะฟังกีตาร์หรือกูจะฟังกลองก่อนดี กลองคีย์ไม่ถูกคีย์ใช่ไหม
เออ
กีตาร์ได้ไม่ถูกคอร์ด
คิดเหรอ